ไรฝุ่นนะครับ ตามฟูกที่นอนนะครับผม จะมี อยู่จำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งเราจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ปกติเราก็จะทำการตากแดดนะครับ แล้วก็ตบๆ แต่วันนี้ครับมีผลิตภัณฑ์นะฮะ ในการกำจัดไรฝุ่นเป็นสมุนไพรนะครับ ปลอดภัยนะฮะตัวนี้ ทำการฉีดพ่นไปได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ถ้ามีหมอนด้วยนะครับ เราก็ฉีดพ่นไปบนหมอนได้นะครับ ถอดปลอกหมอนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น ให้เราคลุม นะครับ ทิ้งไว้ ฉีดพ่นอีกนิดหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับทำแบบนี้ให้ทั่วทั้งที่นอนนะครับ แล้วก็พักไว้นะฮะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรากลับมานะฮะก็แค่ทำการตบๆนะครับ ทำความสะอาดที่นอนหรือว่าจะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการ กำจัดไรฝุ่นที่สะดวกรวดเร็วง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ น้ำยาสมุนไพรกำจัดไรฝุ่นนะครับผม สนใจทัก inbox ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ